จับตาท่าทีนะครับของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลในศึกการชิงตำแหน่งประธานสภาครั้งนี้แน่นอนครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาแสดงเจตจำนงชัดเจนโดยผ่านมติของกรรมการบริหารพรรคสมาชิกพรรคแล้วก็ voter ของพรรคเพื่อไทยโดยให้เหตุผลว่าพรรคเพื่อไทยจำเป็นที่จะต้องได้ตำแหน่งประธานสภาโดยเสนอสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง ครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางพรรคก้าวไกลเองเขาก็เสนอหมออ๋องเป็นแคนดิเดตประธานสภาโดยวันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบโมงเช้าจะมีการหารือในประเด็นเรื่องของประธานสภาที่พรรคเพื่อไทยเวลา สิบโมงครับ ซึ่งดูจากทีท่านะครับพรรคเพื่อไทยถอยไม่ได้ครับเพราะตั้งโต๊ะพูดอย่างชัดเจนยึดในเรื่องของมติกรรมการบริหารพรรคนั่นแปลว่าแพ้ไม่ได้ไม่ได้ตำแหน่งนี้ไม่ได้ นั่นคือฉันทามติที่ออกมาและตั้งโต๊ะแถลงข่าวเมื่อไหร่ถอยเจ๊งครับ ย้อนกลับไปที่พรรคก้าวไกลครับหากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโหวตแค่สภาเดียว นั่นแปลว่าพรรคก้าวไกลก็อาจจะสละตำแหน่งนี้ให้กับพรรคเพื่อไทยได้โดยที่ไม่ต้องคิดเยอะครับเพราะยังไงเนี่ยก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่แน่ครับว่าเสียงที่คุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้บอกและให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนวันนี้ว่าเคลียร์ไปแล้วกับสวจนได้เสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงพร้อมนำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนั้นมันเป็นจริงหรือเปล่าเพราะว่าสวที่คุณพิธาบอกเนี่ยไม่ได้เปิดชื่อมานะครับในขณะเดียวกันก็มีสวบางท่านให้สัมภาษณ์ว่าโหวตคุณพิธาไม่ถึงห้าคน นั่นก็แปลว่าพรรคก้าวไกลก็จำเป็นมากนะครับที่จำเป็นที่จะต้องได้ตำแหน่งประธานสภาเพราะเป็นตำแหน่งแรกแล้วก็เป็นตำแหน่งยึดที่มั่นเอาไว้เพื่อไม่ให้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยหลุดกระเด็นไปไหนเพราะตำแหน่งประธานสภาถือว่าเป็นตำแหน่งประมุขของฝั่งนิติบัญญัติสามารถกำหนดวาระในการประชุมได้ยืดอายุการโหวตนายกรัฐมนตรีชะลอหรือเร่งเร้า เกิดขึ้นได้จากประธานสภาทั้งนั้นครับ และย้อนกลับไปครับหากตำแหน่งประธานสภาหลุดไปไม่ใช่ของพรรคก้าวไกลเมื่อนั้นเนี่ยการควบคุมการประชุมให้เอ็นเอียงไปในส่วนของการโหวตนายกรัฐมนตรีก็น่าที่จะเกิดขึ้นและแน่นอนครับความชอบธรรมของรัฐบาลเสียงข้างน้อยอาจเกิดขึ้นได้เพราะหากโหวตนายกรัฐมนตรีมันไม่จบสักทีประเทศชาติติดล็อกนั่นเป็นเหตุผลที่สามารถที่จะทำให้พรรคอื่นเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีที่ไม่ใช่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้เพื่อปลดล็อกสวสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ซึ่งหากรวมจริงๆเนี่ยสวสองร้อยห้าสิบเสียงบวกกับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงมันเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกไปนานแล้วครับแต่แน่นอนว่ามันจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่อย่าลืมนะครับว่าในบทเฉพาะกาลหรือในบท ของรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ว่านายกรัฐมนตรีจำเป็นต้องฟอร์มครม.เมื่อไหร่แน่นอนครับว่าหากได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไว้ก็กอดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีกำหนดและหากว่ามีการพูดคุยเจรจากับสสแลกตำแหน่งของฝ่ายบริหารจนลงตัว สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงในตำแหน่งของสภาสสก็กลายเป็นเสียงข้างมากได้ครับจำไว้นะครับเรื่องหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และไม่มีใครปฏิเสธผมได้นั่นก็คือไม่มีนักการเมืองคนไหนอยากเลือกตั้งใหม่